ร้านโอมากาเสะเปิดใหม่น้องหมาเข้าได้แถมตอนนี้มีโปรมา2จ่าย 1หัวละแค่1ใบเทานิด
หนึ่ง และร้านโอมากาเสะที่เจเจพามุนบินมากินด้วยกันวันนี้ก็คือร้านอากาโตะ BKK
อยู่แถวอรุณอมรินทร์
มาจองมาเป็นพรีเมียม 14 คอร์สเป็นห้อง
ได้นั่ง
private ชั้นบนสุดทุกคนคือ nice กับมุนบินมากๆก่อนอื่นเขาก็จะเสิร์ฟเป็น welcome drink ด้วยยำสาหร่ายไคโซมีความสดชื่นถือว่าเริ่มคอร์สมาได้ดีเลย
ซูชิคำแรกของแล้วก็คือซูชิโฮตาเตะเจเจชอบมาก
เจเจมุนบินขอคำหนึ่งได้ไหมครับ
และไปต่อกับซูชิกุ้งอาร์เจนตินาและ hand roll ซาบะ Presentation ของที่นี่คือแบบอลังการมาก
มุนบินงงเลยครับควันมาจากไหน
และแล้วก็ถึงเวลาของ JJ's favorite I love uni
บินว่าเจเจน่าจะชอบมากจริงเพราะว่ายัดหมดคำเลยอะ
บอกว่า Presentation ที่นี่เขาเล่นใหญ่คือไม่เกินจริง และนี่ก็คือตับปลาอังกิโมอีกอย่างที่เจเจชอบมาก
ถ้ากินไข่ตุ๋นมีความนุ่มลิ้นละมุนละมุน
ไปกันต่อที่ซูชิแบบรัวๆต่อกันด้วยปลาฮามาจิ
มีทั้งปลาอากามิ มุนบินคิดว่าถ้าวันหลังเจเจไม่แบ่งผมก็ไม่ต้องเอามาก็ได้
และมาถึงอีกคำที่เจเจรอคอย
เธอเริ่มมาแล้ว
คอร์สของที่นี่คือมี
แต่ของโปรดเจเจทั้งนั้นเลย
และต่อด้วยมันปูหิมะย่างอันนี้ก็คือมันนัวไม่แพ้กัน
ล้างปากด้วยซุปหอยตลับ
และปิดท้ายด้วยชีสเค้กคือฟิน
ปีมาได้มานั่งทานโอมากาเสะกับมุนบิน
ผมว่ามันน่าจะดีกว่าถ้าเกิดเจเจแบ่งผมบ้างอะ
ส่วนใครอยากได้โปรมา2จ่าย1
กดลิงก์หน้าโปรไฟล์เข้าไปจองที่แอป Hungry Hub กดจองตามนี้ได้เลย
สามารถเลือกวันและเวลาที่ทุกคนสะดวก แค่นี้เพื่อนๆก็จะได้กินโอมากาเสะในราคาที่น่ารักสุดๆ